สวัสดีครับวันนี้พามาชมแคมตัวเดียวเขาใส่สองตัวไม่ได้ อยู่กับเจ้าดรีม หนึ่งร้อยสิบ ไอ สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวใหม่ล่าสัตว์เลยครับ ใส่แคมตัวเดียวแคม ที บี เอส แคมผมเอง ทุกอย่างเดิมลิ้นเร่งเดิมหัวฉีดเดิมท่อกรองเดิมไส้กรองครบไม่เคยแกะ แค่ชักเปลี่ยนแคมอย่างเดียวประกงประเก็นครบไม่ได้ถอดเสื้อฝาแค่เปิดฝาครอบใส่แคมอย่างเดียวท่อเดิมทุกอย่าง ดูคอท่อคอท่อเลี้ยวแปดรอบครับไม่รู้ว่ามันจะอั้นไปไหน อยากจะลองท่อเดิมไม่เห็นกันก่อนว่าแคมตัวเดียวเพียวๆเลยเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ แคม มีแคมมีล้อ มีสเตอร์สิบสี่ยี่แปด ยางเบอร์สองร้อยหน้าหลังวันนี้เดี๋ยวผม test เองเลย ผมหนัก หน้าวันนี้น่าจะประมาณห้าสิบสี่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่แต่จะ test กับทางเรียบๆเลยอาจจะเป็นมันจะเป็นดันเนินนิดนึงด้วยจะรอให้ไม่ไม่มีรถเลยนะจะวิ่งแบบว่าวิ่งชนลมเองคันเดียวเลย ดูว่ามันจะไปได้สักเท่าไหร่กับ จี พี เอส GoPro เลยติดไว้ละ เดี๋ยวดูเลยว่ามันจะได้เท่าไหร่ที่ที่ลองท่อเดิมนี่ก็อยากอยากให้รู้ไงว่า งบประมาณหลักร้อยเนี่ยแคมตัวละแปดร้อยห้าสิบเนี่ย กับทุกอย่างเดิมมีแค่สเตอร์สิบสี่ยี่แปดดูว่ามันจะไปได้เท่าไหร่แต่ผมว่าสิบสี่ยี่แปดน่าจะตัดไม่ตัดก็เกือบตัด กับรอบเครื่อง เก้าพันสองร้อย ที่รถเดิมๆให้มาทุกอย่างเดิมเลย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่แคมไม่ดังนะ ใครว่าดังผมเถียงตายเลยมาฟังแคมผม เงียบกว่าพัดลมอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันกับ จี พี เอส GoPro ว่าจะวิ่งได้สักเท่าไหร่ ตั้งเป้าไว้ในใจประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ตามหลักความเป็นจริงอะนะถ้ามากกว่านี้ผมว่าแม่ง เกินความจริงไปหน่อยอาจจะต้องเติมอย่างอื่นอาจจะต้องมีท่อมีลิ้นเร่งมีหัวฉีดอะไรช่วย โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิ่งได้เท่าไหร่รู้เรื่อง อย่างที่ลองมาแล้วครับ วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ จี พี เอส GoPro ครับ แต่ จี พี เอส GoPro ค่อนข้างแม่นยำและแข็งกว่าโทรศัพท์แน่นอนครับ แข็งกว่าอยู่แล้ว สเตอร์ สิบสี่ ยี่สิบแปด สรุปว่ากล่องตัดนะครับ ถ้าเกิดเป็น ยี่สิบเจ็ด ยังไงน่าจะไปได้อีก ผมว่าน่าจะได้สัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่ที่ลองก็รถค่อนข้างเยอะเหมือนกัน รอรอพักใหญ่ๆก็รถมันเยอะก็เลยลองทั้งรถเยอะๆอย่างนั้นเลย ถ้ารอกลัวมันจะมืดก่อน แต่ก็ไม่ได้วิ่งดูตูดใครนะ เพื่อนๆถ้าสังเกตจะเห็นว่าเข็มไมล์อ่ะมันจะอยู่ประมาณร้อยร้อยแปดนั่นแหละคือสุดละ กล่องมันตัดอยู่ที่ นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือกล่องตัดแล้ว ไมล์มันจับที่สเตอร์หน้าไง ถ้าสังเกตจะเห็นเลยว่าเข็มไมล์มันยันประมาณร้อยห้าร้อยหกมานานแล้ว กล่องมันตัดมานานแล้วแต่ในคลิปอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพราะมันเป็นท่อเดิม ถ้าลงยี่สิบเจ็ดอ่ะผมว่าร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้า จี พี เอส GoPro มีแน่ ถ้าเกิดเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรก็ไปใช้สเตอร์ยี่สิบหกอะไรเงี้ยร้อยร้อยสามสิบบวกน่าจะมี ไหวอยู่ โอเคครับ